เอาแล้วนะในวิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะทำการเฮ้ยมันต้องตื่นเต้นหน่อยดีเดี๋ยวเอาใหม่ กดผิดเมื่อกี้ในวิดีโอนี้ครับผมจะทำการ <laughs> วางท่อเล็กๆตรงนี้เพื่อเชื่อมต่อเป็นระบบน้ำแล้วกันนะท่านผู้ชมครับก็ อันนี้เป็นท่อใหญ่นะอันนี้จะเป็นท่อเล็กนะครับผมก็ ประเด็นเลยคือเราจะมาวางตรงนี้เราจะวางไม่ถึงนะครับเราต้อง ทำที่ยืนรถตรงบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งมันงานยากมากเดี๋ยววางตรงนี้ก่อนวางตรงที่มันง่ายๆก่อนแล้วกันนะไป ลุยกันเลยครับกับ JCB 220 แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับไป JCB 220 XLC นี่นะ สวยสวยสวยโลโก้สวยไป นะครับผมลุยกันเลย เดี๋ยวเราทำทางนะครับ โอ้ยหนอ ปึ๊บมา โอเคอันนี้สามท่อนเองเหรอ โอ้แต่มันยาวเนาะ กดตักได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตักได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชม เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ ผมเริ่มหิวข้าวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะ โอ้แรงสวิงแม่ง มันไม่มีแรงเลยว่ะ มันต้องใช้แรงอาร์มอ่ะ เอามาท่อนหนึ่ง อันนี้ผมว่าคนยกน่าจะไหวนะ ทำแรงจังวะ เนี่ยผมชอบแบบนี้ที่มันไม่ทะลุเนี่ยเหมาะมากสำหรับงานวางท่อนะ โคตรชอบเลยนะ โอ้โหแม่งไม่เข้าอีกว่ะ โอเค ยกได้ก็ต้องเบาๆนะครับ เบาๆนะท่านผู้ชม ต้อง <laughs> คอยยกบูมไว้ตลอดอะ ไม่งั้นบูมตกครับ มองไม่เห็นว่ะ พอมองเห็นอยู่นะครับ โอ้ยฟังเสียงปั๊มดิท่านผู้ชม เงียบเลยอะบูมลงเองหรือเปล่า <laughs> บูมลงเองหรือเปล่าครับเนี่ย หลบนะหลบนะไอ้ข้างล่างระวังรถด้วยนะ โอ้ยตัวหนังสืออะไรมาบังวะเนี่ย มองไม่เห็นว่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ก็เอาได้อยู่ครับผม มันต้องเอื้อมออกไปมองอ่ะ เนี่ยมันต้องเอื้อมออกไปมองอย่างเงี้ย มันต้องทำอย่างเงี้ยแล้วขุดขับอยู่เงี้ย นะครับผมมันก็ยากนะครับ แต่ในเกมมันออกไปไม่ได้ในของจริงมันเอื้อมได้อยู่นะครับ โอเค ได้แล้วหนึ่งท่อนนะครับ ปึ๊บ มาโอ้งานมันยากจริงเว้ย งานไม่ธรรมดานะท่านผู้ชม คุณผู้ชมชอบงานแบบเนี้ย โอเค เบาๆนะเบาๆ ลองยืนแบบนี้ดูดิ ไม่รู้ดินแข็งแรงหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมวางตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม เห็นไหมเห็นฟันเล็กๆไหมเห็นฟันนิดหน่อยไหมเห็นนิดหน่อยนะท่านผู้ชมลองซูมเอานะ ดูใน YouTube ซูมได้นะครับลองซูมเรานะครับ นี่ โอ้ตรงนี้แม่งบังเต็มๆเลยว่ะ ยก บางทีเราบังคับยกแล้วมันยังไม่ยกนะครับ โอเคเรียบร้อยฝั่งนี้เสร็จแล้วทีนี้ก็มาฝั่งนี้นะครับมา ชูแวบ ไป เฮ้ยวันนี้มันมีเขาเรียกว่ามีเสริมแผ่นเหล็กพิเศษไหมไม่มีนี่หว่าไม่มีเสริมแผ่นเหล็กกันล้อนำอ้าเลยนะครับไม่มีเลยนะไม่มี option นี้นะครับ หิวข้าวเว้ย เฮ้ย ต้องไปหากินข้าวเดี๋ยวต้องทำตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราต้องทำที่ยืนนะครับ ที่ดันไป ใช้แรงมหาศาลเหมือนกันนะ ใช้แรงเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะเดินไปยังไงก็ได้นะครับ เนี่ยตรงนี้เราต้องทำที่ยืนนะดิ มาไม่เป็นไรหรอก โอ้มันต้องใส่ดินมหาศาลอยู่นะเนี่ย ไม่เป็นไรเนี่ยทำที่ยืนพอรถเดินไปได้ก็พอแล้วเนาะ แต่รถมันสวิงช้าจอมันรวนอะ รถแม่งก็สวิงช้าอยู่แล้วบวกกับจอยรวนอีกโอ้โห ไม่ปลื้มเลยครับ โอ้โหดู <laughs> มันดันไปแต่มันไม่ไปอ่ะท่านผู้ชม เห็นไหมมันจะกึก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 เห็นไหมเนี่ยผมทำพอรถให้รถพอยืนได้นะครับ รถให้พอแบบว่ารถไปได้อ่ะ ไปชิวๆเลย ดีจัดๆเอาโหรถคันนี้ยิ่งเล่นยิ่งชอบอ่ะ ไม่เหมือนรถจริงเลยอ่ะ ยิ่งเล่นยิ่งชอบแต่มันยังไม่สมจริงเท่า เจ้าจิ้งจก ในฟาร์ม22นะครับคันนั้นก็คือสุดจัดจริงๆของรถ ขุดนะครับ อ่ะน่าจะยืนได้แล้วมั้ง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ท่านผู้ชม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถึงป่ะเนี่ย ไม่ถึงว่ะ แต่มันเอียงนะ มืดแล้วมืดแล้ว อันนี้จะเป็นท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำไว้ใช้สำหรับงานตลาดนะท่านผู้ชมไว้ใช้อยู่ตลาดนะครับ มันเดินเบาๆด้วยดิ โอ้ยฟังเสียงปั๊มดิท่านผู้ชม คุณผู้ชมฟังเสียงปั๊มแล้วคุณผู้ชมฟินไหมท่านผู้ชม โคตรฟินอ่ะเนาะ ดูดิเวลามันออกแรงเสียงปั๊มจะออกเลยนะครับเสียงปั๊มจะดังมากนะครับ เร็วๆหน่อยคนขับหิวข้าวแล้ว ตามจริงท่อนี้มันใช้คนยกก็ได้นะ แต่เกมนี้มันใช้คนยกไม่ได้เหมือนฟาร์มดิ นั่นไงไกลกว่าเดิมอีก ผมอยากมีงานตีป่ามากเลยอะ เอาตั้งแค่ตั้งให้มันตรงอะ แค่นั้นก็พอ ประมาณนี้ครับโอเคเรียบร้อยท่านผู้ชมแม่แค่นี้ก็เสร็จแล้วโอเคเรียบร้อยให้เอารถออกได้ปะ ทำไมรถมันเอียงๆอย่างงี้วะนะ ไปเรารถออกดีกว่า นี่ครับทุกอย่างทำเองหมดครับผมแม่โคตรดีอ่ะ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวผมไปกินข้าวกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องปิดไว้เพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววิดีโอหน้าพา ลุยต่อแล้วว่าเราจะทำอะไรต่อนะครับกับเจ้า JCB คันนี้นะครับผม ดูกันไปเพลินๆเลยนะครับโอเคโอ้ มันถมไม่เองเลยเหรอ โอ้ถมไม่เองเลยอ่ะโอ้งานต่อไปขุดว่ะท่านผู้ชมแหมโอเคได้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ